ต้มเป็ดต้มไก่บ่นั่น
เห็นเขามีลมติดตายมัน
แม่งน้ำลายองลงเลยครับ
ต้มไก่ต้มไก่มันนี่ต้มไก่
ครับมาเด้อ
สูตรไหน
ต้มสมสดครับ
สูตรทางไหนสูตรทางไหน
จะโสธร
สูตรยโส จัดไป ใส่ลงไป ใช่ครับ เอาจนละเอียด
ใส่หลายใส่หน่อยมันบ่แซ่บเด้
อะไรเสร็จแล้ว ดูไปก่อนเลยแม่งมัน
เป็นไปได้เนี่ยอยากกินฮอดมดฮ้อบ่นี่
บ่แซ่บมันดูไป โบด
เดี๋ยว
นี่เอางานเสร็จแล้ว
ถ้าคนมากก็ได้
ใส่กระเทียมเผา
ถ้าเซิงเราเหลา
ใส่เกลือใส่เกลือ คือครับนั่นหรอก
เมื่อไหร่
หมู่บ้านนี่ถามหมู่บ้านนี่ อืม
หม้อไฟบ่ค่อยหม้อบ่ฮ้อนปานใด
เดือดกำลังพอดีเลย อืม ผมไก่
หมดใคร
โอ้ ของแท้ว่ะ
บ่น่าให้มันสุกเลยไข่หน่วยนี่ กินดิบๆนี่ ตู้อันน้ำมันจักหน่อยขึ้นมาเนี่ยโอ้ยยามเว้นก็ยามเว้นดอกเอ้ย
ใส่ยาพุ่งไป
โอ้ต้มไก่ใช้พุ่มได้นี่
รถห่อหนึ่งเท่านี้
โอ้ยของแท้วะเรียบร้อยได้นี่ เดี๋ยวถ้วยตักใส่ตัวเนาะ
รถห่อหนึ่งได้เบิดเนาะ